สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมตอนนี้นะครับผมพี่น้องอยู่กับ ทางช่องซักผ้ารวยชาแนลคือเก่านะพี่น้องเนาะมื้อนี้นะครับผม บ่าวซักนะครับผมจะพาพี่น้องนะครับผมมาติดตามเบิงนะครับสูตรแนวทางของบ่าวซักนะครับผม หลังจากนะครับผม ช่วงหลังๆมานะครับผมกราบขอโทษขออภัยพี่น้องไว้นำหลายๆครับบ่าวซักติดงานนะครับพี่น้องเนาะก็เลยบ่ได้ ลงสูตรคำนวณ ให้พี่น้องได้ติดตามในอย่างต่อเนื่องนะครับมื้อนี้มีโอกาสนะครับ ก่อนมื้อหวยออกนะครับผมโค้งสุดท้ายครับบ่าวซักนะครับผมจะมานะครับผม ลงสูตรคำนวณของบ่าวซักที่เคยที่ผ่านๆมานะครับผมเขาทั้งเลข เคยเขาทั้งเลขวิ่งนะครับผมพี่น้องแล้วก็เลข2ตัว3ตัวนะครับผมพี่น้องเนาะ ที่ผ่านมานะครับผลงานที่ผ่านมานะครับผมเด่นชัดคือชุดเลขวิ่งนะครับผมเขามา6งวดติดๆนะพี่น้องเนาะ สำหรับงวดนี้นะครับผมสิถือว่าเป็นงวดที่7หรือว่าเป็นงวด นับหนึ่งใหม่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ห่างหายไป ประมาณ หลายงวดอยู่เนาะพี่น้องเนาะที่บ่าวซักบ่ได้ลงสูตรของบ่าวซักเองนะครับผมให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะครับผม ก่อนอื่นพี่น้องนะครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก่อนออกไปแอดมินฝากนะครับผมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผมอย่าลืมกดให้กำลังใจคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็ฝากช่องน้อยๆนะครับผม ที่หาแนวทางหรือว่า ติดตามสูตรนะครับผมแนวทาง หวยรัฐบาลไทยนะครับผมมาฝากมาตอนพี่น้องเขาคือเก่านะครับผมจะได้กับพี่น้องกับเขามาลองพิจารณานะครับผมมารับชมเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มักบ่มักกะจังว่ากันนะครับผมบ่ชื่นชอบกับบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะแต่ชื่นชอบพี่น้องมักตัวใดสนใจตัวใดนะครับผมอยากจะเก็บไว้ นะครับผมเพื่อเป็นแนวทางนะครับก็ลองเข้ามาติดตามมารับชมกันเบิ่งนะครับผมพี่น้องเนาะ ซึ่งงวดนี้นะครับผม บ่าวซักก็จะลงให้เป็นเลขนะครับผมชุด2ตัวไอชุด3ตัว ชุด2ตัวนะครับผมพี่น้องเนาะ กะชุดวิ่งคือเก่านะครับผมจังไดก็ลองมาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เด่นนะครับผมพี่น้องเด่นเลขชุด3ตัวนะครับผมพี่น้องเด่นนะพี่น้องเนาะ แอดมินให้ เด่น0 9นะครับผม0กับ9นะพี่น้องเนาะ ส่วนร่องนะครับผม ร่องแอดมินให้1นะครับผมเป็นตัวร่องนะครับผมเป็นตัวร่องนะพี่น้องเนาะ นี่นะครับผม ครับผมพี่น้องนะครับส่วนตัวร่องนะครับผมแอดมินให้1นะครับผมพี่น้องเนาะร่อง1นะครับผมกลับมา เบิ่งนะครับผมว่าแอดมินที่จับคู่ให้ชุด3ตัวตัวใดแน่นะพี่น้องเนาะ นะครับผม หมึกปากกากับบ่ค่อย เข้มปานใดเนาะพี่น้องเนาะก็น่าจะเบิ่งได้อีกหรอกนะครับผมพี่น้องเนาะ คู่แรกนะครับผมพี่น้องเนาะ แอดมินให้ ยืนเก่าก่อนนะครับเด่นเก่าเนาะพี่น้องเนาะให้เก่านะครับผม903พี่น้องเด้อ903นะครับผม 903 9นะครับผมพี่น้อง ส่วน เด่น0นะครับผมแอดมินให้0 5 2นะครับผมแล้วก็0 8 6นะพี่น้องครับนี่เป็นชุดเลขนะครับผม3ตัวนะครับผม ชุดเลข3ตัวเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับตัวร่องนะครับผมแอดมินว่างร่อง1นะผมก็มี1 1 7 5นะครับผม แล้วก็1 8 2นะครับผม อันนี้ชุดร่องนะพี่น้องเนาะ รองนะครับผม ชุดรองนะครับผมพี่น้อง นี่นะครับผมคือชุดรองนะพี่น้องเนาะ ส่วนต่อไปนะครับผมพี่น้องเป็นเลขนะครับผมเลขชุด ขออนุญาตนะครับกล่องกับที่สั้นเนี่ยจะน้อยนะพี่น้องเนาะ เป็นชุด2ตัวนะครับผมบนล่างนะครับผมพี่น้องเนาะ เบิ่งไปพร้อมๆกันครับผม บน นะครับ ล่างนะครับ เด่น4นะครับ กับ6นะพี่น้องเนาะเอมินว่าง4 6 4 7นะครับผมพี่น้อง ส่วน6นะครับผมก็มี6 2 6 7นะครับผมนี่เป็นชุด นะครับ เป็นชุด2ตัวนะครับผมพี่น้องเนาะสำหรับเลขวิ่งครับผม เลขวิ่งนะครับผมกะเบิ่งไปพร้อมๆกันครับ วิ่งนะครับผมพี่น้องเนาะ ชุดวิ่งนะครับผม วิ่งชุดวิ่งนี่ให้ ตัวเดียวกันเลยครับผม4กับ6นะครับผมพี่น้อง สำหรับชุดวิ่งนะครับผมพี่น้องนะครับเนาะนี่ครับผมเป็นเลขของสูตรของบ่าวซักนะครับผมมีประมาณนี้นะครับผมจังไดนะครับผมกะสีล่องทบทวนให้พี่น้องเอาเบิ่งอีกจักหน่อยนะครับผมพี่น้องเนาะ เลขสูตรคำนวณนะครับผมของบ่าวซักนะครับผมเด่น3ตัวนะครับผมเด่นให้เด่น0เด่น9นะครับผมล่อง1นะครับผม จับคู่ออกมาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันงามๆนะครับผมก็มี903 909นะครับผม052 086นะพี่น้องเนาะส่วนตัวร่องนะครับผม ก็มี7175นะครับผม182ตัวรองนะครับผมพี่น้องเนาะก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ ส่วนตัวนี้นะครับผมเป็นเลขชุด3ตัวนะครับผมพี่น้อง2 3ตัวผ่านไปนะครับผมตัวนี้เป็นเลขชุด2ตัว บนล่างนะครับเด่น4กับ6ครับผมให้4 6 4 7นะครับผม26นะครับผม62ขอโทษครับผมพี่น้อง62แล้วก็67นะพี่น้องเนาะชุดวิ่งนะครับผมก็มี วิ่ง4นะครับผม4กับ6ตามบนรางนะพี่น้องเนาะลองเบิ่งครับผมวิ่งสำหรับชุดวิ่งนะครับผมสามารถวิ่งได้ทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเนาะเป็นเลขตัวนี้แหละครับผมที่ว่างให้นะครับผมแอดมินมั่นใจนะครับผมว่าต้องมีสักตัวหนึ่งที่ติดมานะครับผมสำหรับเลขวิ่งนะพี่น้องเนาะจะได้ก็ลองพิจารณารับชมเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมย้ำเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นแนวทางครับ จังใดกับพี่น้องเฮาก็ลองรับชมเบิ่งนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะครับผมพี่น้อง บ่สามารถสิคาดการณ์ได้ล่วงหน้าว่าสิออกตัวใดนะครับผมก็ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องเฮาได้รับชมนะครับผมพี่น้องเนาะก็สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีนะครับผมมีโชคมีลาภกันสุขุสุขคนสำหรับงวดวันที่2นะครับผมพฤษภาคม 2564นะพี่น้องเนาะแอดมินจะฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้ครับขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีนะครับฝากจังไดกะฝากเข้ามากดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจกดกระดิ่งไว้เพื่อจะบ่พลาดสำหรับคลิปแนวทางใหม่ๆนะครับผมพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมให้กำลังใจทางแอดมินนำเด้อพี่น้องครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับผมอยู่ดีมีแฮงรักษาสุขภาพกันสุขุสุขคนนะครับผมสำหรับมื้อนี้สบายดีอยู่ดีมีแฮงสวัสดีครับ